ถูกต้องแล้วที่ตัดสินใจรับการรักษาเช่นนี้ เพราะหลังจากที่มาเห็นสภาพการฟื้นตัวของของพี่ในวันรุ่งขึ้นในวันถัดมานี่ทุกคนจะนึกว่า เอ่อพี่เป็นเหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดา ไม่มีอาการอะไรตกค้างเลย มีแค่เป็นจุดเล็กๆ แค่ตรงช่วงขาหนีบแค่นั้นเอง ในวันที่ ที่เกิดอาการ วูบหมดสติเนี่ย ก็ก่อนหน้านั้นก็ไปเดินออกกำลังกาย ตอนที่นั่งนั่งซักเสื้อกีฬานะคะ ก็มีอาการเหมือนวูบหมดสติไป โชคดีที่ที่อยู่ในท่านั่ง ก็ไม่เกินอาการบาดเจ็บที่ศีรษะ ฟื้นขึ้นมานะคะ ก็จำได้ว่าเดินไปเคาะประตูห้องน้ำเรียกคุณสามี พอคุณสามีเอ่อเห็นมีอาการเหงื่อเหงื่อออกมาก แล้วก็หน้าซีด แล้วก็เข้าไปอาเจียนในห้องน้ำ เราต้องเกิดอาการผิดปกติอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว แล้วตอนนั้นก็ได้แต่พูดว่า ไปหาหมอ ไปหาหมอ เท่าที่จำได้นะคะ ก็หลังจากนั้นก็ไม่รู้มีอาการรู้สึกตัวบ่อยอีกแล้ว
คนไข้รายนี้นะครับเขามาโรงพยาบาลด้วยปวดศีรษะกระทันหัน แล้วก็หมดสติ พอมาถึงห้องฉุกเฉินนะครับ คนไข้ก็ ยังจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ก็ตอนนั้นแพทย์ที่ทำหน้าที่ตรวจคนไข้รายแรกเนี่ยนะครับ ก็สงสัยว่าคนไข้มีภาวะ นะครับหลอดเลือดสมองอุดแตกนะครับ จึงทำการตรวจเพิ่มเติมนะครับ ด้วยการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองนะฮะก็พบว่านะครับมีลักษณะนะครับเลือดที่ออกเนี่ย นะครับคล้ายๆกับหลอดเลือดสมองโป่งพองนะครับ เราจึงทำการตรวจวินิจฉัยต่อนะครับ ด้วยการ ฉีดสีผ่านสายสวนหลอดเลือดสมอง และพบว่าผู้ป่วยนั้น มีอาการของหลอดเลือดสมองโป่งพองแตกอย่างจริงนะครับ
ก็ทราบว่าที่เส้นเลือดโป่งพอง แล้วก็มีเส้น เส้นเลือดมันแตก ในสมอง แต่ก่อนการรักษาคุณหมอก็ได้ ชี้แจงวิธีการว่าเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดของทางโรงพยาบาลตอนนี้ น่าจะเป็นวิธีทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคนไข้ด้วยอาการเส้นเลือดโป่งพองในสมองแตกเนี่ยก็คือเรียกว่าไบเพลนนะคะ คุณหมออิทธิชัยก็ได้เสนอทางเลือกที่ บอกผลดีผลเสียให้กับทางคุณสามีพี่รับทราบ สามีพี่ก็เลยตัดสินใจใช้การรักษา ไบเพลนนะคะ
หลังจากที่ทีมแพทย์ผู้ทำการรักษาเนี่ยได้ใส่ขดลวดเข้าไปในบริเวณหลอดเลือดสมองโป่งพองที่มีการแตก ผู้ป่วยเนี่ยฟื้นตัวทันทีนะครับ แล้วก็ สามารถจดจำนะครับสิ่งแวดล้อมหรือว่าญาติพี่น้องได้ นะครับ และไม่มีอาการอ่อนแรง นะหรือความผิดปกติทางระบบประสาทแต่อย่างใด
ไม่มีการเปิด สมองนะคะผ่ากะโหลกแล้วก็เป็นการเหมือน สอดท่อไปทาง ขาหนีบเป็นจุดเล็กๆนิดเดียว แล้ววันรุ่งขึ้น พี่ก็ฟื้นขึ้นมาในห้อง ไอ ซี ยู นะคะด้วยอาการที่ปลอดภัยแล้วก็สามารถจำ จำ สามีและก็ลูกๆได้นะคะสามารถจำชื่อเสียงได้ปกติแล้วก็ไม่มีอาการอ่อนแรงฟื้นตัว ด้วยเวลาที่เร็วมาก เหตุเกิดครั้งแรกก็คือตอนหลอดเลือดโป่งพองสมองพี่ที่มันแตกอะค่ะประมาณช่วงเดือนเมษาก็ทำการรักษาไบเพลนไปแล้วด้วยการใส่ขดลวดนะคะอย่างที่ว่าแต่เนื่องจากมันอยู่ในช่วง หลอดเลือดที่เหมือนเป็นท้องช้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการรักษาด้วยการใส่ขดลวดอย่างเดียวอ่ะมันอยู่ในช่วงโค้งๆของหลอดเลือดนะคะมันก็อาจจะ ไม่ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นัก
เนื่องจากว่าในผู้ป่วยรายนี้นะครับ ภาวะหรือว่ารูปร่างของหลอดเลือดสมองโป่งพองที่เราพบเนี่ยนะครับเป็นรูปร่างที่ค่อนข้าง พิเศษกว่าคนไข้รายอื่น เนื่องจากว่ามีรูปร่างที่การรักษาในครั้งเดียวเนี่ยค่อนข้าง ยาก การเป็นซ้ำนะครับ หลังจากการที่เราอุดไปเนี่ยมีค่อนข้างสูง เราจึงมีการนัดคนไข้นะครับมาใส่สเตนต์ชนิดพิเศษนะครับ เราเรียกว่า flow diverter stent การวางสเตนต์ที่นะครับผ่านบริเวณหลอดเลือดสมองโป่งพองที่เหลืออยู่เนี่ยทำให้ตัวหลอดเลือดสมองโป่งพองนั้นมีการฝ่อหรือว่าเหี่ยวไปได้เองนะครับ และลดนะครับนะการเกิดซ้ำในบริเวณตำแหน่งนั้นๆ
อาจารย์ว่าถ้าทำในช่วงขณะร่างกาย แข็งแรงแล้วเนี่ย อาการพักฟื้นก็จะอยู่ในช่วงประมาณสัก สามถึงสี่ วัน แล้วก็ทำแบบเดิมแบบไบเพลนเนี่ยแหละค่ะก็ ใส่ stent เรียกว่าใส่ stent ครั้งแรกคือใส่ขดลวดนะครั้งที่สองคือใส่ stent ก็จะทำเป็นผนังเป็นหลอดเลือดขึ้นไปเลยค่ะในหลอดเลือดนั้นน่ะความเสี่ยงก็จะไม่มีอีกแล้ว อยากจะแนะนำ หรือ เอ่อเตือนเพื่อนๆหรือคน รอบข้างหรือใครก็ตามที่รู้สึกว่ามีความเสี่ยงในเรื่องเป็นโรคหลอดเลือดสมองก็ควรมารีบตรวจเช็ค เอ็ม อาร์ ไอ หรือ ซี ที สแกนในการตรวจสุขภาพไปด้วยเพราะว่าเรื่องแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่ประมาทไม่ได้และเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นคนที่โชคดีหรือเปล่าเราจะได้วางแผนการรักษาได้ได้ทันท่วงที